เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่กอย่าได้เข้าเรียนใน Kosher High School ครบ 222 วัน พ่อจึงฉลองวันนี้เต็มที่
เย้ นี่กินให้เต็มที่นะลูกนะ พ่อเขาตั้งใจเลี้ยงสุดๆเลย เดี๋ยวกอย่า ทำไมรองเท้านักเรียนลูกมันถึงได้พังแล้วก็เยินขนาดนี้ล่ะลูก นี่เป็นอย่างนี้มานานแค่ไหนแล้วเนี่ยแล้วใส่อย่างนี้ไปโรงเรียนเพื่อนไม่รอแย่เหรอ
มันยังใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปเหอะแม่ ประหยัดประหยัดหน่อย บ้านเราก็ไม่ได้มีเงินเยอะนะ
อะไรไม่ค่อยมีเงิน มี นี่ไงวันนี้พ่อถึงซื้อเป็ดย่างมา
เฮ้ยบ้าพ่อ จะเป็นไปได้ไงเป็ดย่างเลยนะ
อ๋อ โครงเป็ดย่างพร้อมกับข้าว 19 บาท
จัดว่าเยี่ยมเลยพ่อ นี่สิคนใช้เงินเป็น
นี่ไงทุกคนก็ต้องมาลำบากเพราะหนูอีกแล้วอ่ะ แค่พอจะให้หนูเรียนโรงเรียนนี้อ่ะ
โถเอ้ยลูกลำบากอะไร พวกเราอะภูมิใจกันจะตายไป อีกอย่างเนี่ยครอบครัวเล็กๆอย่างเรานะลูกนะ แต่ว่ามีลูกเรียนโรงเรียนระดับนี้ไอ้พวกป้าข้างบ้านอะทำตาโตเป็นไข่ห่านเลยแม่ลูก <laughs> พวกเรานะแสนจะภูมิใจนะลูก
ภูมิใจมาก
จริงเจ้ยิ่งผมนะ เรียนก็ไม่ดี กีฬาก็ไม่เก่ง จะไปสอบชิงทุนแบบเจ้ก็ไม่ได้ ก็มีแต่เจ้นี่แหละ ที่ผมนะ พอจะไปอวดเพื่อนได้
เพราะฉะนั้นเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะลูก ถึงแม้ว่าค่าหนังสือค่าเสื้อผ้าค่าจิปาถะอะไรนู่นนี่มันจะแพงเนี่ยนะ พ่อกับแม่เนี่ย ตั้งใจที่หาเงินมาให้อยู่แล้ว
นี่ทำไมทำหน้าอย่างนี้ล่ะลูก มีปัญหาที่โรงเรียนเหรอ
ก็นิดหน่อยอ่ะ
อดทนเนี่ยนะลูกนะ แม่รู้ว่าอยู่ที่โน่นน่ะ มันไม่เหมือนอยู่บ้านเราหรอก แล้วอีกอย่างลูกก็เป็นห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายภายในบ้านใช่ไหมล่ะ แต่การได้อยู่โรงเรียนระดับนี้ มันคือการซื้อสังคมแล้วก็ซื้ออนาคตนะลูกนะ พวกเราทุกคนเนี่ยยอมเหนื่อยเพื่อให้ลูกได้มีชีวิตที่ดีรู้ไหม แล้วที่สำคัญเนี่ยการเรียนโรงเรียนระดับเนี้ยมันเป็นโอกาสให้เราได้เจอหนุ่มหล่อๆรวยๆได้พบรักกับลูกมหาเศรษฐีโอกาสแบบนี้มันหายากนะลูกนะ
โอ้ยมันเกือบจะดีแล้วแม่ อ่ะ พอแล้ว หนูไม่งอแงแล้ว กินข้าวกันดีกว่า
ลุย
1 2 3 เย้ มา นี่พ่อตรงนี้นะ ตรงนี้มันมีเนื้ออยู่นิดนึง
นี่เรา อ่อนต่อโลกมากเกินไปหรือเปล่านะ แต่ตอนนั้นเราก็คิดจริงๆอะ ว่าการมาเรียนที่โรงเรียนนี้ มันจะเต็มไปด้วยความสวยงาม
น้องๆอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าโควต้าเด็กทุนของโรงเรียนนี้มีไม่มาก และรู้ว่าเด็กนักเรียนส่วนใหญ่ของที่นี่มีฐานะที่ดี แต่ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะ ว่าเราจะไม่เหมาะสมกับโรงเรียนนี้ ไม่ต้องยึดติดกับอะไรทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฐานะหรือว่าครอบครัว เพราะพี่เชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด คือเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะฝัน นี่คือยุคสมัยของพวกเราค่ะ ถ้าเรามีความเชื่อมั่นมากพอ และทำตามความฝันอย่างเต็มที่ อนาคตที่ดีต้องรอพวกเราอยู่แน่นอนค่ะ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะคะ
ในตอนนั้นพี่มิราเป็นคนที่ perfect ที่สุดในสายตาของเรา แล้วก็ทำให้เราตัดสินใจมาเรียนที่นี่ให้ได้ แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่เลยอะแต่ที่ผิดหวังที่สุดก็คือตัวเอง รู้ตัวอีกที เราเองนั่นแหละ ที่กลายเป็นคนแบบนั้นไปด้วยเหมือนกัน
ดูคลิปพี่มิลาอยู่เหรอ พี่มิลานี่เท่สุดๆไปเลยเนาะ
นี่ฮานารู้จักพี่มิลาด้วยเหรอ
จะไม่รู้จักได้ไง พี่มิลาเนี่ย เป็นไอดอลของเราเลยนะ ที่เราเข้ามาเรียนที่โรงเรียนนี้ ก็เพราะว่าพี่มิลาเนี่ยแหละ
เหมือนเราเลยอะ
โปรดมองเข้าไปที่ใจของฉัน มองผ่านภาพลวงที่ใครคิดกัน